เกมทายภาพ หมวด สัตว์ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่หมีจะพาน้องๆไปเล่นเกมทายภาพ โดยพี่หมีจะมีรูปภาพสัตว์ชนิดต่างๆ ให้น้องๆช่วยกันตอบ ได้ทั้งภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆก็ได้นะครับ เอาล่ะ เราไปเริ่มเกมกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เฉลย สุนัขหรือน้องหมานั่นเองครับ ข้อที่สอง สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เฉลย สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าแมว ข้อที่สาม สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เฉลย ช้าง ข้อที่สี่ สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เฉลย ปู ข้อที่ห้า สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เฉลย ลิง ข้อที่หก สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เฉลย กระต่าย ข้อที่เจ็ด สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เฉลย นก ข้อที่แปด สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เฉลย สิงโต ข้อที่เก้า สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เฉลย ปลา ข้อที่สิบ สัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เฉลย งู เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตอบถูกกันเยอะไหมเอ่ย หากน้องๆอยากเล่นเกมอีก ก็กดติดตามพี่หมีไว้นะครับ แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ